สุดเซอร์ไพรส์ของขวัญที่สงกรานต์มอบให้กับลูกสาวค่ะ ลูกสาวยิ้มแฉ่งสงกรานต์มาแล้วส่งมอบของขวัญวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ แม่งานนี้เรียกได้ว่าหนุ่มสงกรานต์เองฉลอง Happy Birthday ให้กับน้องปีใหม่สุดอบอุ่น หลังคุณปู่ไพวงศ์ได้โพสต์รูปภาพครอบครัว แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน ในตระกูลเตชะนรงค์ค่ะ จัดงานเลี้ยงให้กับวันเกิดของลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความรัก พร้อมกับการเซอร์ไพรส์เค้กก้อนโตสีชมพูค่ะ ล่าสุดทางด้านคุณพ่อสงกรานต์เองออกมาโพสต์รูปภาพลูกสาวสุดที่รักพร้อมกับแคปชั่นน่ารักบอกว่า Happy Birthday ลูกสาวไม่ต้องอวยพรอะไรมากเซียนกว่าป๊าป๊าในตอน 6 ขวบเยอะ พร้อมกับโพสต์คลิปของขวัญวันเกิดที่มอบให้กับลูกสาว ด้วยบทสนทนาที่ลูกสาวฟังแล้วเป็นปลื้มถึงกับยิ้มแฉ่งเมื่อคุณพ่อถามว่าถ้าซื้อของขวัญให้เพิ่มอีก 10 อันจะทำหน้ายังไง น้องปีใหม่ก็ยิ้มแฉ่งแก้มฉีกไปเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ